ช่วงนี้จะไม่ค่อยเห็นอัพคลิปแพนเค้กลงสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือว่า โทรศัพท์พื้นที่มันเต็มนะครับทั้ง iPhone ทั้งนะครับก็ เราก็ได้ไปซื้อนี่แก้ปัญหาโดยการเราไป โปเก้าแล้วก็ ถ่ายด้วยความที่ว่ามันเป็นกล้องแบบความละเอียดเยอะแล้วทีเนี้ยเราก็ถ่ายแบบยาวๆ เราจะเอามาตัดในโทรศัพท์มันก็ไฟล์มันอะขนาดมันเยอะเราเอามาตัดมันก็ลำบากใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ย แม่เราก็เลยแบบ ด้วยความที่ว่าเราจบจู่โจมมาทั้ง test ร่มติดแล้วแต่ยังไม่ไปเรียนไอ้ร่มเนี่ยก็เลื่อนอยู่นะครับ ก็คือแกจะซื้อให้เป็นของขวัญอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ต้องรอโน้ตบุ๊กจากแม่ก่อนนะครับ ก็กว่าจะได้ลงคลิปก็อีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นคลิปแบบสั้นๆนะครับ ก็โทร ไอคาวมันก็เต็ม เราก็ต้องซื้อพื้นที่ไอคาวกับทุกเดือนนะครับ เดือนละ100กว่าบาทเกือบ200มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ต้องรอโน้ตบุ๊กอีกสักพักหนึ่งนะครับ ถึงจะตัดคลิปลง คลิปที่ถ่ายใน GoPro นะครับ จะได้แบบรับชมแบบชัด ภาพชัดแล้วก็เสียงก็ชัดเจน แล้วก็ต้องขอบคุณ FC ทุกๆคนเลยนะครับ ที่คอยแบบกด ไลค์กดแชร์ในทั้งแฟนเพจแล้วก็ใน TikTok นะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะครับ ก็ฝากความห่วงใยถึง FC ทุกๆคนเลยนะครับ ก็รักษาเนื้อรักษาตัวตัวเองด้วยนะครับ ถึงไม่ได้เป็นแฟนครับแต่เป็นห่วง แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย